พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ แซด หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวเมื่อไหร่ หลังจากที่คาวาซากิได้มีการเปิดฉากด้วยการแนะนำมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางรุ่นใหม่ Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โดยเป็นการเปิดตัวที่อเมริกา แต่ว่าการเปิดตัวของ แซด หกห้าศูนย์ นั้นจะเกิดขึ้นที่งาน อิกมาโชว์ สองพันสิบเก้า ประเทศอิตาลี วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะมาถึงครับ โดยปกติแล้วการเปิดตัว Ninja หกห้าศูนย์ และ แซด หกห้าศูนย์ จะเปิดตัวพร้อมๆกัน แต่ว่าปีนี้มีการแยกกันเปิดเพราะว่าหลายประเทศต้องการมีรถใหม่ออกไปเปิดตัวบ้าง โดยเฉพาะในอเมริกานั้นดูเหมือนจะเป็นลูกเมียน้อยมาตลอด ทุกค่ายมอเตอร์ไซค์ต่างก็ทุ่มเทไปที่งาน อิกมาโชว์ อิตาลี หรือไม่ก็งานโคโลนโชว์ หรืออินเตอร์มอดที่ประเทศเยอรมนี แต่ว่างานโชว์ของอเมริกานั้นปกติแล้วไม่ค่อยมีค่ายไหนไปเปิดรถใหม่แต่อย่างใด ดังนั้นการเปิดตัว Ninja หกห้าศูนย์ ในครั้งนี้ที่อเมริกาก็ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ตลาดในอเมริกาให้มีความคึกคักมากขึ้น อย่างไรก็ดีครับ แซด หกห้าศูนย์ นั้นจะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอนที่งาน อิกมาโชว์ สองพันสิบเก้า ดูจากการเปลี่ยนแปลงของ Ninja หกห้าศูนย์ แล้วทุกคนคงพอจะกะเกณฑ์กันได้ว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของไฟหน้าจากไฟตาเพชรธรรมดาแน่นอนครับต้องเป็นไฟ แอล อี ดี รูปแบบใหม่ อาจจะมีหน้ากากมีดีไซน์คล้ายคลึงกับ แซด เอช ทู Sport Naked เครื่องยนต์ Supercharge รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีการเปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์นี้ก็เป็นได้ ดีไซน์ของไฟหน้าหน้ากากต่างๆอาจจะคล้ายคลึงกัน แต่ว่านะครับจะเหมือนแค่ไหนอย่างไร ไม่นานเกินรอครับได้ชมกันแน่ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงจุดต่อไปก็คือเรื่องของชุดเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที สีสันสวยงาม แตกต่างจากเรือนไมล์แบบเดิมที่เป็นเข็มผสมตัวเลขดิจิทัล ซึ่งก็คงเป็นชุดเดียวกันกับ Ninja หกห้าศูนย์ นั่นเอง มี Bluetooth นะครับลิงก์สัญญาณกับโทรศัพท์มือถือได้ ข้อมูลในการวิ่งต่างๆนั้นถูกบรรจุเก็บข้อมูลไว้ที่ Logger Data สามารถถ่ายข้อมูลมายังโทรศัพท์มือถือเพื่อตรวจสอบการใช้งานได้ทุกรูปแบบครับ ทั้งวันที่เวลาระยะทางการวิ่ง ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ ในส่วนของโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลมแบบ Trellis Frame นั้นก็ยังคงเหมือนเดิม เครื่องยนต์ชุดเดิมครับ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ มีหม้อน้ำระบายความร้อน หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี หกสิบแปด แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที เท่ากันกับ Ninja หก ห้าสิบ แรงบิดสูงสุดทำได้ หกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที เท่ากันกับ Ninja หกห้าศูนย์ รุ่นใหม่ ท่อไอเสียเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นแบบมาตรฐานยูโรไฟว์แตกต่างจากท่อเดิมเล็กน้อย เบาะนั่งสูงเท่ากันนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เท่ากับ Ninja หกห้าศูนย์ และ แซด หกห้าศูนย์ รุ่นเก่า รวมถึงเบาะท้ายจะมีการปรับเสริมความหนาของผู้ซ้อนท้ายใหม่ เช่นเดียวกับ Ninja หกห้าศูนย์ ตัวใหม่นั่นเอง สรุปแล้ว แซด หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ นั้น ลุ้นอย่างเดียวครับว่าชุดไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมหน้ากากจะมีความสวยงามเพียงใด จะดุดันเร้าใจแค่ไหน หลายคนต้องการเห็นอย่างมากในขณะนี้ เราชมการเปิดตัวกันได้ที่งาน อิกมาโชว์ สองพันสิบเก้า ครับ